อ่า Dream Super Cub ทำลูกห้าสามมาเปลี่ยนลิ้นมาด้วยมาดู อันนี้คือเราไม่ได้ทำเครื่องนะ แต่ว่า ลูกค้าให้เรามา remap จูนใหม่อ่ะตอนนี้ก็ได้ จูนเรียบร้อยแล้วจูนเสร็จแล้วนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูว่าหลังจากจูนเป็นยังไงบ้าง ก็ มี เราใส่ปลดรอบนะครับปลดรอบไปประมาณที่ เกือบเกือบหมื่นสองเต็มที่เลยแล้วก็มีเดินหอบให้แล้วก็มีแถมยิงให้ด้วย นะครับยิงนี่มันจะดังเฉพาะตอนที่ ตอนที่ เบิ้ลรถกับที่นะแต่เวลาเราขับอาจจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ อันนี้ลูกห้าสามสเต็ปท่อผ่าดังชิบหายด้วย นี่ เดินเบาฟังเสียงรอบเดินเบาก่อน เดี๋ยวเร่งเครื่องให้ฟัง เร่งเครื่องให้ฟัง ได้ ก็ ใครสนใจจะ remap เชิญได้นะครับช่างแฟลตยะลาจองคิวกันก่อนนะครับเว็บไซต์สิบไอ Dream Super Cub remap กล่องเดิม เอาสเต็ปไหนได้ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอันนี้